ฮ้อนตายไปเนาะมื้อนี้เนาะ
เฒ่าเอ้ย
ฮ้อน ฮ้อน เอ้า อีหยังอะเฒ่า
ฮะ
อีหยัง
เอ้า เจ้าว่าแม่นหยังขนาดเนี่ย
ปาด เนี่ยตัวนี้เฒ่า
แล้วเนี่ยเหรอ
ปาด โอ้ย ลาภปาก
ลาภปากบ่ล่ะ
ไปได้มาแต่ไส
แค่เจ้าเลยดินี่งานเนี่ย
ไปได้มาแต่ไสเฒ่า คือมีเงินซื้อ
เฮ้ย บ่ได้ซื้อ
เอ้า บ่ได้ซื้อ ได้มาจังใด
อ้ายข้างบ้านเพิ่นปันให้ เพิ่นไปซื้อมาโลนึงเนี่ย เพิ่นแบ่งให้ครึ่งนึงเนี่ย
บ่ เอ้า เพิ่นแบ่งให้เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
เอ้า ก็แบ่งให้ล่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเจ้าอยาก เพิ่นก็เลยซื้อมาให้เจ้าเนี่ย ข้อยก็แค่ไปอยู่เป็นหมู่เพิ่นมื้อคืนเนี่ย เพิ่นเหงา ตอนเจ้าบ่อยู่บ้านน่ะ ตอนเจ้าบ่อยู่บ้านน่ะนะ มื้อนี้เพิ่นเอิ้นข้อยไปอยู่เป็นหมู่ เพราะว่าหยัง ข้อยก็บ่มีหมู่ เพิ่นก็บ่มีหมู่ ข้อยก็เลยไปอยู่เป็นหมู่เพิ่น มื้อคืนนี่ตื่นขึ้นเพิ่นก็ฟ้าวไปซื้อเอาเนี่ยมาให้เจ้าเลยดินี่
เจ้าไปนอนบ้านเขาติ
แม่น หากะมานี่
เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังวะ นอนซื่อวะ
เออ นอนซื่อๆ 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 เลย บ่ได้เฮ็ดหยัง
นอนคนละห้อง
บ้า ก็นอนนำกันล่ะเนาะ แต่ว่านอนอยู่ซื่อๆ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดหยัง เพิ่นย้านข้อยเมื่อย เพิ่นย้านข้อยเจ็บแอว ปวดหลังปวดแอว เพิ่นเลยข้อยนอนอยู่ซื่อ
โอ้ย อีผากมึงเอ้ย ผัวบ่อยู่แทนที่สิอยู่บ้าน มึงแสนแหลนไปหาเขาเฮ็ดหยัง
มันเหงา เออ มันบ่แม่น มันย้าน มันบ่เหงาดอก มันย้าน
ภาษากูบ่อยู่มื้อเดียวเนี่ยนะ
มันย้านแม่เฒ่า มันย้าน เพิ่นก็บ่มีผู้อยู่คือกัน เพิ่นก็เลยเอิ้นข้อยไปอยู่นำ ข้อยก็เลยไป โอ้ย เนี่ย เนาะ ดีบ่ล่ะ เจ้าว่าเพิ่นดีบ่เฒ่า เจ้าว่าเพิ่นดีบ่ เพิ่นซื้อเนี่ยมาให้เจ้าเนี่ย เจ้าว่าเพิ่นดีบ่ ฮะ ฮะ
เอาไป กำขี้ดูกับกำตดไป กินแม่งเลยล่ะกว่า
กินโลด
อยากเนาะ
ไม่ เขาแบ่งให้ เขาซื้อมาให้ไง